สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำหอมจะมาเล่านิทานที่น้ำหอมแต่งเองนะคะ น้องน้ำหอมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าสวนของยักษ์ใหญ่นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ทุกวันหลังเลิกเรียนนักเรียนชั้นป ห้าทับห้า มักจะไปเล่นในสวนของยักษ์ผู้ใจดีตนหนึ่ง ซึ่งเป็นสวนที่ขนาดใหญ่และสวยงามมาก ภายในสวนมีผืนหญ้านุ่มๆสีเขียว ดอกไม้งามงอกเงยตามผืนหญ้าทั่วไปหมด ทำให้แลดูคล้ายกับดวงดาวสว่างไสว ทั้งยังมีพืชอยู่ สิบสอง ต้นในช่วง ในช่วงใบไม้ผลิดอกออกผลจะมีดอกสีชมพูและขาวไข่มุกสวยงาม บรรดานกจะเกาะกิ่งไม้และร้องขับขานเพลงไพเราะราวกับนางฟ้า ทุกคนในสวนมักจะนอนฟังเสียงนกร้องในสนาม ยักษ์ใหญ่ผู้ใจดีดูเด็กๆป ห้าทับห้าเล่นกันในสวนอย่างสนุกสนาน บางวันยักษ์จะทำขนมชิ้นน้อยๆมาฝากเด็กๆ ทุกคนมีความสุขมาก โดยเฉพาะยักษ์ใหญ่ใจดี และวันหนึ่งหญ้าสีเขียวนุ่มๆนั้นกลับเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล หญ้านั้นเป็นหญ้าวิเศษ หากมีคนในสวนทำอะไรไม่ดี จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล เด็กๆป ห้าทับห้าทุกคนช่วยกันหาต้นหมายปลายเหตุว่าทำไม มีคนทำไม่ดีต่อสวนและสิ่งแวดล้อม ทำให้สวนโกรธ สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งจึงบอกว่าตนเองเป็นคนทำ ทุกคนและสวนให้อภัยสัตว์ประหลาด และทุกคนสัญญาว่าจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทิ้งขยะให้เป็นที่ และทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุข happy ending ค่ะ เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือเรื่องยักษ์ใหญ่ใจร้ายกับเด็กชายเทวดา น้ำหอมแต่งขึ้นมาเพราะว่าน้องน้ำหอมจะแต่งเพื่อส่งคุณครูในรายวิชาภาษาไทยเรื่องการแต่งเรื่องตามจินตนาการค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมน่ารักจังเลยลูกสาวใครนะคะ ลูกสาวแม่หนิงเหรอ
ค่ะ
โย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  เฮ้ย
นี่ยักษ์ใหญ่